ได้ผักเคลค่ะ ห่ออาหารเที่ยงให้น้องนารินนะคะ ก็ทำแซนด์วิช เอามาประกบนะคะ แซนด์วิชห่อแล้วก็มี snack สตรอเบอรี่ เรียบร้อยค่ะ อาหารเที่ยง มีแซนด์วิช มีชีส แล้วก็มีแตงโม มีโดนัท แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่สี่ลูกนะคะ ดูสตรอเบอรี่ลูกเนี่ยค่ะแม่บ้าน
In the middle of the road now.
ส่งนารินไปโรงเรียนเช่นเคย หวัดดีเด้อหวัดดีจ้าทุกคน ยังจำกันได้บ่น้อยังคิดถึงกันบ่น้อบ่ได้ออกมานั่งเว้า หน้าโทรศัพท์แบบนี้นานแล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็จะมาเว้าเล่า นิดๆหน่อยๆก่อนจะพาทำงานบ้านค่ะ ชีวิตของแม่บ้านนี่ก็มีงานบ้านให้เฮ็ดให้ทำตลอดล่ะค่ะบ่มีมื้อหยุดบ่มีวันหยุดค่ะ แล้วแต่วันไหนเราจะเลือกทำสิ่งไหนก่อน อย่างเช่นวันนี้เนาะค่ะแม่บ้านก็ทำความสะอาดพื้นบ้านค่ะ ดูดฝุ่น ประมาณนี้ค่ะ มีทุกวันไม่เว้นค่ะ หลังจากส่งลูกไปเรียนแม่บ้านก็รีบมานั่งกินกาแฟอาหารเช้า แล้วก็แผนวันนี้จะดูด พื้นค่ะ ดูดพื้นเนาะ รู้สึกว่ามองไปก็มีแต่เศษดินเศษ ทราย ที่ติดเข้ามาในบ้านเนาะค่ะ ทนไม่ไหวต้องดูดฝุ่นแท้ๆแหละวันนี้ จะ ละเว้นไปถึงพรุ่งนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องดูดวันนี้ค่ะ ทนไม่ได้ค่ะ สกปรกค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตของแม่บ้านเนาะค่ะ ต้อง มีงานให้เฮ็ดบ่มีมื้อหยุดค่ะเฮ็ดตลอดล่ะค่ะ ไม่ว่าจะซักผ้าถูบ้าน ขัดห้องน้ำล้างถ้วยล้างจานก็หน้าที่ของเฮาค่ะ หน้าที่ของภรรยาที่ดีก็ต้องทำแหละเนาะบ่ต้องเว้นโอ้ยป่ะป่ะ หลังจากนารินไปเรียนวันนี้อยู่บ้าน การทำความสะอาด พื้นบ้านนะคะ เสร็จสรรพ แต่ห้องนี้ห้ามแตะนะคะ ห้ามแตะค่ะ ณลินห้ามแตะ ณลินบอกว่า ถ้าแม่เก็บแม่กวาดทีไรโดนว่าทันทีเลย ณลินห้ามดูรกมากของเล่นเต็มไปหมด ห้ามแตะค่ะ ดูดฝุ่นเรียบร้อย โอ้ย ภูมิใจ ล้างเรียบร้อยค่ะ ล้างเรียบร้อย นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งเนาะค่ะ ทุ่นแรงน้อยหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีเครื่องล้างจานเนาะค่ะ ก็ทุ่นแรงได้ค่ะ เนี่ย นี่แหละค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ งานบ้าน เราทำได้ทำไปค่ะ สลับสับเปลี่ยนกันไป วันนี้ถูบ้านล้างจาน วันหน้าซักผ้ารีดผ้า ทำโน่นทำนี่เช็ดถูโน่นเช็ดถูนี่เรียบร้อยก็ได้เวลาออกไปรับน้องณลินเลิกเรียนอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไปตามแม่บ้านออกไปรับน้องณลินกันเลยเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็จะพาออกไปรับน้องณลินค่ะ ไปกันเลย ไอ้ดอกไม้บานสวยๆค่ะ ปะขึ้นไปหน้าปากซอยรับน้องณลินกันเลยค่ะ เดินขึ้นมารับน้องณลินค่ะ หน้าปากซอยค่ะ เสียงเศร้าเงียบๆ เดินขึ้นมา3 นาทีก็ถึงค่ะ ถึงหน้าปากซอยนะคะ ที่ รถนักเรียนมาส่งค่ะ นี่คือหน้าปากซอยนะคะ เนี่ยหน้าปากซอยตรงจุดที่ stop นะคะ ป้ายนะคะ ถึงแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่บ้านจะยืนรอน้องนาริน นารินมาแล้ว ไปแล้วนารินลงมาจากรถแล้ว ค่ะ
Did you bring a basket?
สตรอเบอรี่ป่าค่ะนารินชอบเก็บสตรอเบอรี่ป่านะคะ ลูกเบอรี่ป่าเนี่ยค่ะ เห็นไหม ออกตามเนี่ยค่ะนารินก็ชอบเก็บไปเล่นค่ะเนี่ยเห็นไหม นะคะ Let's see, darling. อ่า yeah. นี่ค่ะ อากาศดีแล้วก็ต้อง
You know what that?
ก็เลยเดินขึ้นมารับค่ะ
The confetti thing? Hold on tight to it.
อือฮึ
Because it can fly away.
เบอร์รี่ สตรอเบอรี่ป่านะคะ นารินชอบเก็บค่ะไปเดินไปบ้านกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ วันที่พ่อบ้านไม่อยู่เนาะค่ะเนาะสองแม่ลูกก็เงียบเหงา เงียบเหงาเลยนะนาริน ไปแล้ว บรรยากาศดีต้องเดินออกกำลังกายได้เดินดูดอกไม้ป่าริมรั้วริมทางไปประมาณนี้เนาะค่ะเห็นไหม
จักหน่อย
ก็จะประมาณเนี่ยค่ะเห็นไหมสวยงามเลยทีเดียวผู้นานารินจำเอาจำเอาไม่รอด
Where?
Up top there, the flower. องุ่นป่ากำลังออกดอกออกผลค่ะกำลังออกดอกนะคะเนาะนั่นไปแล้วน้องนาริน ก็ได้มาถึงริมรั้วของตัวเองแล้วค่ะ ริมรั้วบ้านของตัวเองแล้วนารินจำเอาจำเอาแล้วค่ะ เห็นไหม นารินเข้าบ้านเดี๋ยวแม่บ้านจะไปล้างสตรอเบอรี่ให้นารินกินเนาะค่ะเนาะแต่เดี๋ยวแป๊บๆค่ะ ดอกไม้ก็เนี่ยค่ะ เพิ่นก็เริ่มบานสวยขึ้นทุกวันทุกวันนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยขึ้นทุกวันทุกวันเลย Yes, sweetie. เปิดประตูบ่ได้เรียกมามีมามีแล้วนะ Strawberry time ถึงบ้านเรียบร้อยสำหรับภารกิจวันนี้ของแม่บ้าน in USA ส่งน้องนารินไปเรียนแล้วก็ไปรับเนาะค่ะเนาะ
Mommy.
โอเค
This, never mind this one.
This one กินสตรอเบอรี่นะคะล้างเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะเบิงนารินได้ลูกใหญ่ โอเค ไป sweetheart knock together knock together ปิ้ง หมดแล้ว Can you share darling? ไม่มีไป No ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
No.
ไปอ่ะ ขำๆ อุ้ย โอ้ย เรียนนะคะเนาะวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย โบยคิดทู เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะฝาก thumb up นำเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้านและน้องนารินด้วยเนาะค่ะเนาะ ไปละ ไปอีหลีละ